ทึ่งทั่วโลกนะครับ บิวภูริพลบุญสอน สับกระจายจากท้าย ทีมชาติไทย ซิวทองแดง สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร เยาวชนโลก ทัพลมกรดทีมชาติไทยนะครับ สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในการแข่งขันประเภทวิ่ง สี่คูณร้อย เมตรชาย รายการกรีฑาเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ที่เอสตาดิโอ แอตเลติโก เดลาวีนากรุงลิมาประเทศเปรูนะครับ เมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ โดยในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ทีมชาติไทยอยู่ในลู่วิ่งที่ แปด นะครับนำทีมโดยไม้ที่ หนึ่ง เบิร์ตวิรยุทธ์แดนขนบ ไม้ที่ สอง เบสสราวุธนวลศรี ไม้ที่ สาม นะครับ ตาต้า ชุติทัศน์พฤกษรนนท์และไม้ที่ สี่ นะครับ บิวภูริพลบุญสอน โดยไฮไลท์นะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับอยู่ที่เจ้าบิวนะครับภูริพลบุญสอน ซึ่งที่ลงไม้สุดท้ายครับเร่งสปีดจากอันดับเจ็ดนะครับแซงขึ้นมาแล้วก็เข้าเส้นชัยอันดับที่ สาม อย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะครับ ซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยที่ได้เห็นเนี่ยต้องบอกว่าว้าวกันไปตามๆกันนะครับ โดยแซงอันดับที่สี่นะครับฝรั่งเศสราวๆหนึ่งเมตรสุดท้ายนะครับก่อนเข้าเส้นชัยอย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะครับ ผลการแข่งขันนะครับปรากฏว่าทีมลมกรดทีมชาติไทยนะครับ สามารถนะครับสปีดเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ สาม ด้วยเวลา สามสิบเก้าจุดสามเก้า วินาทีนะครับคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จนะครับ ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับให้วงการกรีฑาไทย รวมทั้งยังทำลายสถิติประเทศไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีอีกด้วยนะครับ ส่วนเหรียญทองนะครับตัวเป็นของทีมจาเมกานะครับที่ทำเวลา สามสิบเก้าจุดหนึ่งแปด วินาที และเหรียญเงินเป็นของสหราชอาณาจักรนะครับสถิติ สามสิบเก้าจุดสองศูนย์ วินาทีนะครับ ซึ่งเราจะมาลองฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติดูนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ประหลาดใจนะครับที่ชาวเอเชียเนี่ยวิ่งได้ขนาดนี้ หรือก็มาชื่นชมนะครับเจ้าบิวภูริพลบุญสอนของเรานะครับว่าเป็นนักกีฬาวิ่งที่น่าจับตามองในอนาคตนะครับคนหนึ่งเลย โดยชาวต่างชาติท่านนี้ครับมาคอมเมนต์ว่า เอาชนะข้อจำกัดร่างกายด้วยความพยายามอย่างเต็มที่เป็นแรงบันดาลใจอย่างมากสำหรับเขาในฐานะคนเอเชียคนอื่น และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมันก็มากล่าวถึงบิวภูริพลอีกว่า ภูริพลบุญสอนนี่มันสุดยอดจริงๆ เขาวิ่งได้เร็วกว่ายูเซนโบลต์ในวัยเดียวกันเสียอีก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวถึงจังหวะที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับของการแข่งขันครั้งนี้นะครับ จังหวะที่เขาวิ่งแซงไป สามสี่ คนเนี่ยโอ้โหมันน่าทึ่งมาก ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มาตั้งข้อสงสัยกับชาวเอเชียนะครับว่า ทฤษฎีของฉันก็คือว่าชาวเอเชียได้รับสารอาหารที่เหมาะสมมาหลายสิบปีแล้ว และผลก็เริ่มปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน ในคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวชื่นชมเจ้าบิวนะครับ บุญสอนมีพรสวรรค์อย่างน่าเหลือเชื่อ ในขณะที่ท่านต่อมาก็มาแสดงความประหลาดใจต่อทีมชาติไทยของเรานะครับฉันเห็นธงชาติไทยในรูปย่อ แล้วรู้สึกประหลาดใจ ฉันไม่รู้ว่ามีนักวิ่งที่ยอดเยี่ยมในไทยเช่นนี้ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มาแสดงความประหลาดใจอีกเช่นกันนะครับ ซึ่งเขานะครับก็มากล่าวว่า จากเกือบสุดท้ายได้ที่สามสุดยอดจริงๆไม้สุดท้าย คอมเมนต์ต่อไปนะครับหวังว่าเขาจะได้รับการสนับสนุนให้มาฝึกที่จาเมกาช่างเป็นพรสวรรค์ที่น่าทึ่งจริงๆในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวถึงชาวเอเชียอย่างเรานะครับว่า คนเอเชียสามารถวิ่งได้แล้วมันเป็นเรื่องของการลงทุนทั้งเวลาและเงินแม้แต่ประเทศต่างๆก็ลงทุนกับเรื่องนี้เช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวถึงชาวเอเชียอีกนะครับว่า เมื่อชาวเอเชียละทิ้งการบ้านที่โรงเรียนและตัดสินใจเล่นกีฬาแทนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า คุณต้องรู้ว่าผู้ชายเอเชียมีสายตาที่ว่องไวและมีแรงต้านระหว่างต้นขาน้อย คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวต่อไปอีกว่าดีใจที่เห็นชาติอื่นเข้ามามีส่วนร่วมบุญสอนเก่งจริงๆในขณะที่ท่านต่อไปนะครับเป็นชาวเวียดนามมาแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนะครับ ยินดีกับทีมชาติไทยบุญสอนเก่งมากจากเวียดนาม ซึ่งท่านต่อมานะครับมาเปรียบเทียบนะครับคนเอเชียกับคนผิวดำด้วยนะครับเอเชียคือคนผิวดำยุคใหม่ คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่าชาวเอเชียได้ถอดรหัสการฝึกฝนที่ถูกต้องและสูตรโภชนาการที่เหมาะสมของชาวตะวันตกแล้ว ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มาตั้งคำถามนะครับว่าเอเชียจะแข็งแกร่งกว่าแอฟริกาหรือไม่ ในขณะที่ท่านต่อมาก็มากล่าวถึงอาหารการกินของชาวเอเชียนะครับ โภชนาการอาหารที่ดีขึ้นสำหรับชาวเอเชีย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่ารอจนกว่าเขาจะสร้างกล้ามเนื้อทั้งหมดเขาจะวิ่งต่ำกว่าสิบวินาทีในระยะหนึ่งร้อยเมตร ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มาแซวเจ้าบิวนะครับเมื่อเขาวิ่งเสร็จแล้วเขาจะมาแอฟริกาใต้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ดวงดาวในอนาคตที่มีอนาคตที่สดใส ในขณะที่ท่านต่อมาก็มากล่าวถึงสรีระร่างกายของเจ้าบิวนะครับหรือว่าชาวเอเชียคนอื่นนะครับว่าถ้ามีลักษณะทางกายวิภาคคล้ายกับคนผิวขาวละตินแอฟริกันแล้วก็ ชาวเอเชียมีขาที่สั้นกว่าเมื่อเทียบกันดังนั้นจึงเป็นข้อเสียเปรียบอย่างมากในการวิ่งระยะสั้นอาจสามารถสร้างแรงได้มากเท่าๆกันต่อก้าวแต่ระยะก้าวนั้นสั้นกว่าดังนั้นชาวเอเชียจึงแพ้การแข่งขันเมื่อสิ้นสุดการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวต่อไปอีกว่านักวิ่งระยะสั้นจากเอเชียตะวันออกทำผลงานได้ไม่ดีในโอลิมปิกที่ปารีส ในขณะที่ท่านต่อมาก็มาคอมเมนต์ถึงทีมชาติไทยของเรานะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยภูริพลความเร็วเหลือเชื่อขอบคุณสำหรับการทำงานหนัก และท่านต่อมานะครับมาแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยเช่นกันนะครับ ทีมชาติไทยเด็กๆ ทุกคนทำดีที่สุดแล้ว และจะดีขึ้นอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าวิ่งจากที่เจ็ดไปสู่เหรียญทองแดงภูริพลบุญสอนน่าทึ่งมาก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวถึงเกี่ยวกับเรื่องยีนของคนผิวดำด้วยนะครับ ร่องรอยของยีนคนดำจีนและรัฐในยุโรปหลายแห่งกำลังเก็บเกี่ยวยีนเพื่อวัตถุประสงค์พิเศษ คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวถึงความเก่งเจ้าบิวภูริพลนะครับ บุญสอนนักกีฬากรีฑาที่ดีที่สุดในเอเชียตอนนี้ ในขณะที่ท่านต่อมาก็มากล่าวว่าน่าประทับใจที่สามารถแซงนักกีฬาคนอื่นๆได้เกือบทั้งหมด แล้วก็ไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้นะครับมาคอมเมนต์ว่า ว้าวชาวเอเชีย บุญสอนสุดยอดจริงๆ ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเจ้าบิวภูริพลนะครับ ซึ่งมาแสดงความประหลาดใจกันหลายเม้นต์เลยนะครับ ก็ไม่คิดว่าชาวเอเชียนะครับจะสามารถวิ่งเร็วขนาดนี้อะไรทำนองนี้นะครับ หรือว่าเป็นการพัฒนาของชาวเอเชียในการแข่งขันกรีฑาที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นรองชาติอื่นๆมาโดยตลอดนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยชาวเอเชียเนี่ยสามารถที่จะสู้คนผิวดำหรือว่าคนยุโรปคนอื่นๆได้อย่างทัดเทียมแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี